แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
ไปเกาะติดสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะว่าก็ยังมีความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการที่จะเป็นตัวกลาง เพื่อที่จะเจรจาให้เกิดการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสในพื้นที่ของฉนวนกาซานะคะเพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าทางกลุ่มฮามาสเองก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวกำลังพิจารณาอยู่ ว่าจะรับข้อเสนอที่ว่านี้หรือไม่อย่างไร ซึ่งก็จะมีการแบ่งออกเป็น2เฟสหรือว่า2ระยะในการปล่อยตัวประกันแลกกับการหยุดยิงด้วย ในขณะเดียวกันนะคะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีอยู่ 5 หน่วยของกองกำลังป้องกันอิสราเอลที่ได้ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนนอกพื้นที่ของฉนวนกาซาตั้งแต่ก่อนที่จะมีสงครามในกาซาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าจากการตรวจสอบพบว่ามี 5 หน่วยของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ค่ะที่มีส่วนในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่นอกฉนวนกาซาก่อนที่จะเกิดวิกฤตสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว วีเดนเพทัลทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐระบุนะคะว่า 4 ใน 5 หน่วยได้มีการแก้ไขเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วขณะที่อิสราเอลก็ได้มีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยที่ 5 ให้สหรัฐพิจารณาอยู่เพทัลระบุด้วยนะคะว่าการจำหน่ายอาวุธของสหรัฐไปให้กับหน่วยต่างๆเหล่านี้จะไม่ได้รับผลกระทบแต่ก็ปฏิเสธที่จะกล่าวอย่างเฉพาะเจาะจงว่าหน่วยต่างๆเหล่านี้ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างไรและก็มีการแก้ไขอย่างไรไปแล้วบ้าง อย่างไรก็ตามกองทัพอิสราเอลได้โจมตีฉนวนกาซาอย่างรุนแรงเพื่อหวังกำจัดกลุ่มฮามาสปัจจุบันผู้เสียชีวิตมากกว่า 34,500 ราย ส่วนใหญ่เป็นเด็กแล้วก็ผู้หญิง และก่อให้เกิดภาวะขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง เสี่ยงต่อการเกิดภาวะอดอยาก ด้านศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ซึ่งสามารถออกหมายจับรายบุคคลเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมสงครามหรือว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั้นขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนกรณีที่กลุ่มฮามาสบุกเข้าไปในอิสราเอลแล้วก็สังหารชาวอิสราเอลไปราวๆ 1,200 นายเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม รวมไปถึงกำลังสอบสวนปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลต่อฉนวนกาซาซึ่งขณะนี้ดำเนินต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 7 เดือนแล้วค่ะ เรื่องนี้เองอิสราเอลก็แสดงความกังวลนะคะว่าการที่ ICC จะออกหมายจับเจ้าหน้าที่รัฐบาลในข้อหาที่เกี่ยวกับการก่อสงครามต่อกลุ่มฮามาสนั้นอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเจรจาสันติภาพที่กำลังจะมีขึ้นก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเชื่อว่า ICC ไม่ได้มีขอบเขตอำนาจในเรื่องดังกล่าวซึ่งทั้งอิสราเอลและสหรัฐที่เป็นพันธมิตรกันต่างก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศนี้แต่อย่างใด
ด้านสำนักข่าว Axios ของสหรัฐรายงานนะครับว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้ต่อสายตรงคุยกับประธานาธิบดีไบเดนเพื่อขอให้ช่วยป้องกันกรณีที่ ICC อาจจะออกหมายจับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอิสราเอล ซึ่งรายงานอ้างแหล่งข่าวซึ่งเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่ไม่เปิดเผยตัวตนบอกว่าสายตรงดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ท่ามกลางกระแสที่ระอุขึ้นว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนอาจจะต้องเผชิญกับคดีอาญาระหว่างประเทศกรณีที่ทำให้พลเมืองชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปหลายหมื่นคน โดยก่อนหน้านี้สำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานว่าอัยการ ICC ได้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลใหญ่ในกาซา2แห่งถึงความเป็นไปได้ในการก่ออาชญากรรมสงครามในฉนวนกาซาหลังจากที่มีการพบศพมากกว่า 300 ศพที่โรงพยาบาลนัสเซอร์หลังจากที่กองทัพอิสราเอลถอนกำลังออกไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว ด้านศูนย์บัญชาการกลางของสหรัฐได้เผยแพร่ภาพถ่ายเมื่อวันจันทร์ซึ่งเป็นภาพของกองทัพสหรัฐที่ทำการสร้างท่าเรือนอกชายฝั่งทางตอนเหนือของกาซาเพื่อใช้สำหรับจัดส่งความช่วยเหลือทางเรือ ซึ่งก็มีการประเมินค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างจะอยู่ที่ประมาณ 320 ล้านดอลลาร์หรือเกือบ 12,000 ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้เพนตากอนเปิดเผยว่าจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐทั้งจากกองทัพบกและก็กองทัพเรือประมาณ 1,000 นายเพื่อร่วมในภารกิจการสร้างท่าเรือชั่วคราวแห่งนี้ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีไบเดนก็ได้ประกาศสร้างท่าเรือเมื่อเดือนมีนาคมในขณะที่หน่วยงานความช่วยเหลือต่างๆพยายามที่จะกดดันให้อิสราเอลเปิดเส้นทางจัดส่งความช่วยเหลือทางบกเข้าไปในกาซาเพิ่มเติมเพื่อที่จะลดวิกฤตความอดอยากที่กำลังเกิดขึ้นทางตอนเหนือของฉนวนกาซาให้ลดลงมาครับ
ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐก็ได้ประชุมสุดยอด 2 ผู้นำอาหรับก็คืออียิปต์แล้วก็กาตาร์เมื่อวานนี้นะคะ โดยผู้นำสหรัฐต้องการผลักดันให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาแล้วก็ปล่อยตัวประกันที่ฮามาสจับไว้ โดยชองปีแอร์โฆษกของทำเนียบขาวแถลงว่ามีความคืบหน้าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวประกัน ขึ้นอยู่กับฮามาสว่าจะยอมรับข้อเสนอหยุดยิงล่าสุดของอิสราเอลหรือไม่ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานนะคะว่ากลุ่มฮามาสเองกำลังพิจารณาข้อเสนอใหม่นี้อยู่ที่เสนอมาโดยอียิปต์ที่เรียกร้องให้ปล่อยตัวประกัน 33 คนแลกกับการหยุดยิงในฉนวนกาซาซึ่งข้อตกลงดังกล่าวอิสราเอลก็ร่วมร่างขึ้นมาด้วยแต่ก็ยังไม่ได้เห็นพ้องในข้อตกลงนี้ทั้งหมดนะคะเบื้องต้นเนี่ยข้อตกลงที่ว่าจะแบ่งเป็น2ระยะระยะแรกก็คือให้ปล่อยตัวประกัน 20-33 คนในช่วงระยะเวลาหลายสัปดาห์ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจำนวนวันเนี่ยเท่าไหร่เพื่อแลกเปลี่ยนกับการปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ส่วนระยะที่2เนี่ยแหล่งข่าวระบุว่าเป็นการฟื้นฟูความสงบอย่างยั่งยืนแล้วก็ระหว่างนั้นตัวประกันที่เหลือแล้วก็ทหารอิสราเอลที่ถูกคุมขังรวมไปถึงศพของตัวประกันจะถูกแลกเปลี่ยนกับนักโทษชาวปาเลสไตน์เพิ่มเติมด้วย ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็แถลงในวันนี้นะคะว่าตัวแทนของขบวนการปลดปล่อยแห่งชาติปาเลสไตน์ซึ่งเป็นชื่อเดิมของฟาตาและขบวนการต่อต้านอิสลามซึ่งเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของกลุ่มฮามาสได้เดินทางไปยังกรุงปักกิ่งเมื่อหลายวันก่อนค่ะเพื่อเจรจากันในเชิงลึกแล้วก็ตรงไปตรงมาทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องว่าจะเดินหน้าเจรจากันต่อไปเพื่อทำให้ความเป็นปึกแผ่นและความเป็นเอกภาพของปาเลสไตน์เกิดขึ้นจริงในเร็ววันนอกจากนี้ยังได้ขอบคุณจีนที่พยายามส่งเสริมความเป็นเอกภาพในปาเลสไตน์ด้วยนะคะ ฟาตาและฮามาสเป็น2พรรคการเมืองหลักในปาเลสไตน์ที่เกิดความขัดแย้งกันตั้งแต่เกิดการสู้รบในฉนวนกาซาระหว่าง 10-15 มิถุนายน ปี 2550 โดยเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ประธานาธิบดีมาห์มุด อับบาสได้สั่งยุบรัฐบาลแห่งชาติที่มีอิสมาอิล ฮานิเยหัวหน้าของกลุ่มฮามาสเป็นนายกรัฐมนตรีองค์การบริหารปาเลสไตน์แห่งชาติที่ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 มีนาคมปีเดียวกันส่งผลให้การปกครองปาเลสไตน์ถูกแบ่งออกเป็นเขตเวสต์แบงก์ปกครองโดยองค์การปาเลสไตน์แห่งชาติที่มีฟาตาเป็นแกนนำและฉนวนกาซานั้นปกครองโดยกลุ่มฮามาสค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของ TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดนะคะ รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ